สวัสดีครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับที่ปรึกษาการขาย SC วีรภาพนะครับก็ประจำที่เดิมนะครับบริษัทอีซูซุนครหลวงสาขานวนครเรานี้เองนะครับวันนี้นะครับผมมีรถอยู่2รุ่นด้วยกัน นะครับที่มาให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะครับ มีใครทราบหรือเปล่านะครับว่าเจ้า ทั้งซ้ายและขวานะครับทั้ง4ประตู2ตัวนี้ นะครับว่าเป็นรุ่นไหน กับรุ่นไหนบ้างนะครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือฝั่งด้านซ้ายมือนะครับจะเป็น4ประตู Highlander มาในเกรด Z นะครับมาในเกรด Z นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นมาในโทนสีขาวมุกนะฮะแล้วก็ รถ ที่ทุกท่านทุก คนเห็นอยู่นี้นะครับก็จะ แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งมอบให้กับทางลูกค้ากับเจ้าของรถนะครับที่ จะรอเลิกที่จะมารับ นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการจัด แต่งรถนะครับ ใน4ประตู ตัว Highlander นี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโหลดหน้า 3 หลัง 4 นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นทรงยีราฟแคะนั่นเองนะครับ โหลดด้านหน้า 3 นะครับหลัง 4 นะครับพร้อมดัดแหนบและก็กลับแหนบให้นะครับดัดแหนบกลับแหนบให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับออก มาทรงหล่อๆสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับด้านขวามือนะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4L นะครับหรือว่า4ประตูตัว L นั่นเองนะครับ มาพร้อมในการจัดทรงเหมือนกันนะครับตัวนี้จะจัดทรงอยู่ที่หน้า2หลัง3นะฮะจะออกมาทรงแนวนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ทรงแบบไหนหรืออยากได้รุ่นแบบ ไหนนะครับทักทาย inbox เข้ามาได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว Cab 4L เรา นะฮะ ก็จะมาพร้อมชุดแต่ง S Sporty นะครับที่ทุกคนเห็นนี้นะครับก็จะมาใน โทนที่ สวยหล่อนะครับฝั่งด้านซ้ายมือเราจะมาในโทนตัว Highlander เรานะครับจะมาในโทนสวยหล่อและก็ดุดันนั่นเองนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับกับผมเองนะครับที่ปรึกษาการขายวีรภาพ นะโทรมาได้เลย 0648914119 นะครับติดปัญหาอะไรนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหน ก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับมาปรึกษาพูดคุยการทำสัญญาออกรถนะฮะว่า ออกรถใช้เอกสารอะไรบ้างและ อาชีพของลูกค้านะครับ ลูกค้าประกอบอาชีพอะไรสามารถโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ทางอีซูซุของเรานะครับ มีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนนะครับ พร้อมส่งมอบรถถึงมือลูกค้าทุกคันนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะฮะอย่าลืมนะครับ รีบโทรเข้ามาจองได้นะครับ เรารับจองกันเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 0648914119 วีรภาพพร้อมจัดส่งรถทั่วประเทศครับผม